สวัสดีครับ นี่อยู่กับโอ้เงยหน้ามาสว่างเลย วันนี้อยู่กับ Vlog สไตล์อปซปอีกเช่นเคย ผมเพิ่งตื่น วันนี้เราจะ vlog สงกรานต์ เที่ยว2 วัน น่าจะเป็นคลิปที่ยาวที่สุด เป็นคลิปที่ตั้งใจถ่ายที่สุด มั้ง ก็ยอดวิวมันตก ต้องเรียกยอดวิว ผมเพิ่งตื่น เดี๋ยวต้องไปแต่งตัว อาบน้ำแต่งตัวกินข้าว เราก็ต้องออกเดินทางไปพบจุดนัดพบกับเพื่อนที่นัดกันไว้อีกคน ยังมีเพื่อนอีก3 คน ที่จะต้องออก มาเลยออกเดินทาง ไปเจอกัน ที่บ้าน CEO ซึ่งย้ำก่อนว่านี่คือบ้านพ็อป แต่เราจะไป ดูบ้าน CEO อปซป น่าสนใจละ บ้านของ CEO อปซปจะเป็นยังไง แต่อันนี้เป็นบ้านพ็อปนะยังไม่ใช่บ้านจริง เป็นบ้านที่ CEO สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นคอนเทนต์ นี่ก็ ตื่น เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนจะเจอกันอีกทีตอนจะออกเดินทาง
เนี่ยมาถึงแล้ว
บ้าน เฮ้ยบ้าน CEO
บ้าน บ้านซีโออบซบ
อปซป
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นสงกรานต์เดี๋ยวเราไปหาซีโอกัน
เฮ้ยประตู
ดู safety ครับ กันคนเข้า
โอ้ย30 ตัวไม่มีจริง
แล้วห้องอยู่ไหน
ห้องมันอยู่ข้างในพ่อมันตื่นยัง
อันนี้มีหน้าที่ไปครับ
เนี่ยห้องพ่อมัน
ห้องนี้จากห้องนี้
ห้องพ่อมันอยู่นี่ห้องมันอยู่นู่นบ้านยังไม่เปิดเลย บ้านยังไม่เปิดเลยเอิร์ธ
เปิดบ้านให้กูเข้า
บ้านเขายังไม่เปิดเลย
มาใครมาใส่มาก่อน
อุ้ย นี่ครับนี่ก็ feel ธรรมชาติ
เดินเดิน เดินส่องดูในบ้านเขามี
ห้องน้ำ อุ้ย feel
แบบเขาใหญ่คือแบบเขาใหญ่
เฮ้ยกูลืมมึงโทรเลยดิว่าเราถึงหน้าบ้านมันแล้วเนี่ย กูลืมบอกว่าเราถึงหน้าบ้านมันแล้ว นี่กูกลัวโดนล้วงกูใส่มาอีกชั้นนึง
อุ้ย กูก็มาสายตัวอยู่ โทรหาซีโอ
ปวดเยี่ยว กูว่ารถซีโอไปเดิมมาแล้วแหละมึงดูดิ ว่าซีโอแอบไปเล่นมาเนี่ย
ก็มันต้องไปร้านอ่ะ ประเด็นอยู่แล้วฮัลโหล
กดกิ่งแล้วไม่เห็นออกมา
เก็บกิ่งไม่เห็นออกมาวะ
เอากดแล้วเนี่ยอะไรเขียวเขียวเตียงหมูเนี่ย
เดี๋ยวเตี๋ยวหมูเนี่ย เดี๋ยว
เร็ว
เร็ว
ไม่ใช่มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
กูก็อยู่หน้าบ้าน
อยู่บ้านมึงอ่ะ
เนี่ยเขียวเตี๋ยวหมู
เนี่ยเขียวเตี๋ยวหมูเนี่ย
เขียวเตี๋ยว เขียวเตี๋ยว
เนี่ย ก็ถ่ายเนี่ย
เนี่ย เนี่ย เปิดประตูให้กู
มาเปิดประตูให้พวกกูเดี๋ยวพวกกูเดี๋ยวหมาไอ้กัดกูแล้ว
หรือปะบ้านมึงอยู่หลังนู้นหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยรีเสียงแล้วรีเสียง
อย่าบอกนะกูต้องพาออกไปอ่ะ
รีเสียงแล้วนะเขาข้างมา นี่ไง
โอ้ยซีโอ
เขียวเขียวเตี๋ยวหมู
ซีโอ
เขียวเตี๋ยวหมู
โอ้ยซีโอไม่ตื่น
อีกคนอ่ะยังไม่ไป
อีกคนยังมาไม่ถึง
ยัง ไม่มาอีกคนอ่ะ
คนจะมา7 โมงไม่ใช่เหรอ
นี่ก็7 โมงแล้วนะซีโอ ผมจอดเกือบไปเลยนะครับ
จอดไว้เลย ต้องไปรับอีกคน ทักบอกแล้วอยู่บ้าน เราทักหาเขาอีกรอบนึงก่อน ทักหาเขาอีกรอบก่อน
ซีโอไก่ไม่เปิดไฟให้พวกกูหน่อย
CEO กำลังไป
แต่ลงไปรับไอเซฟไหม
บอกว่ากำลังไป
มันมาอ่ะ
มันยังมาไม่ถึงเลย
มันบอกว่าถามมันอยู่ไหนแล้วมันบอกอยู่บ้านกำลังจะออกเดี๋ยวมันกำลังจะออกตอน 7:11
โอ้ย
ตัวไหนวะที่ดีดข้างกาย
ตัวไหนที่มึงเล่นน่ะ
ที่ดีดข้างกายอ่ะ
ตัวนั้นอยู่ขอนแก่น
รอยคนข้ออ่านก่อน
นี่คือห้อง CEO นะครับ
อันนี้เคสที่สั่งใช่ไหมเคสที่สั่งอันนี้สั่ง
เออนี่ที่สั่ง แต่ กูไปลอกลาย
อ๋อไปลอกลายแล้วเคสที่สั่งจะไปลอกลายแล้ว
วันนี้ผมนอนใต้เตียงนะ
สองชั้นเนี่ย
เอาโหนั่ง
โอ้ยผมเลียวไม่ต้องตัดอะไรทั้งนั้น
ต้องวางของไอ้ป้าเราเป่าไว้ไหนวะอ๋อนี่
กูวางไว้นั่นแล้ว
ของพี่กูอ่ะ
ต้องวางเลย
ซักให้
โอ้ย feel แคมป์
เหมือนกันแล้ว
ดูด้านนอก
นี่จะมี
โอ้โห
ลมมา
ดูด้านนอก
นี่ครับมองไปแล้วทำงานนะ
โอ้ฟิลป่า
บางทีก็อาจจะเห็นแพร่ออกมาไม่รู้ตัวอะไรนะครับ
น่าจะมีงูเขียวห้อยมา
feel ธรรมชาติแต่อย่าเปิดเชียวนะครับ
แต่เปิดรับลม
โอ้ยมันอยู่นี่แหละ นี่นะครับ เป็นการดันเพดานขึ้นสองชั้นให้มันดูมีระดับ
ไม่รอติดไฟให้มันเป็นไฟแบบห้องอ่ะ
ดูก็รู้ว่า
น่ะเขาเป็นช่องไว้ติดไฟ
ไม่ วิศวกะชัดๆแต่มันตรงกูเชื่อว่าคนทำมันต้องบอกว่าตรง
ก็พ่อคุณทำ
ติดที่นี่ยังเอียงอยู่เลยนะ
เอานี่แหละวิศวกร
ไม่แผ่นดินไหว
วันดินไหวบ้านผมเพื่อนบ้านเพื่อนผมเบี้ยว
กูว่าถ้าแผ่นดินไหวอ่ะมันน่าจะตกลงมา
เฮ้ยอย่าพูดเลย กูว่ามีสิทธิ์
เฮ้ยแต่แผ่นดินไหวบ้านนี้ไม่สั่นนะเว้ย
โอ
ไม่ไหว้
ยบ้านนี้ไม่สัตว์
บ้านกูก็ไม่สั่นเลยอ่ะ
อยู่สูง
นี่เฮียอะไรเนี่ย
ห้องพี่กูไม่ห้องกู พี่กูเป็นตากล้อง
อ๋อแล้วพี่มึงก็ถ่ายมาหมดเลยใช่ไหม เอิร์ธกูได้รูปสาวแล้วมึงมาดูดิ
ปั้นถ่าย
เฮ้ยมันติดเลทไหม
เดี๋ยวเซ็นเซอร์เอาเดี๋ยวเซ็นเซอร์เอา
มึงคิดดูคลิปอย่างนี้เฉยๆอ่ะโดนแบนอ่ะช่องนั้นอ่ะ
อ้าวอยากโดนป่ะปึ๊บปั๊บปึ๊บอุ้ย
เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เอา
เซ็นเซอร์น้องมึง
นี่กูนอน
คนตัดต่อก็ตัดดีอยู่แล้วอ่ะ
พี่กูนอนอยู่อีกห้องนึง
รู้อยู่ใช่
พ่อกูไม่อยู่
อ้าวพ่อมไปไหน
ไปไหนขอนแก่นหรอตอนแรกเหมือนแกจะไม่ไปแกไป
อ๋อกูว่าอยู่ไม่เห็นตะพวงก็มองอยู่ ห้องแรกแกอยู่ไม่ไหวเหี้ยเพราะว่าผ่านมาต้องผ่านห้องแรกมองแต่กูเห็นคนลำ
ไม่กูเห็นคนนอนอยู่ในห้อง
โอ้ย
ตอนแรกกูนึกว่าไม่ไป
มีพี่มึงใช่ไหม
มีอยู่
อืม หนู หนู หนูลอยได้
แล้วไหนไหนแพทวะ
แพทนู้นเป็นอาหวังอยู่นะ
ไหนแพท
ไหนจะวาดพวกไหนวาด
เออกูอุตส่าห์พิมพ์ให้วาดกูอ่ะไม่วาดกูอะ
หน้าตัวเองเข้าไป เออ
กูว่าแล้ว
ไหน
กูว่านายแพ้เรากูว่าลบละแม่งนอนไม่หลับ แม่งเหมือนมีใครมองกู
มีไก่เขียว
ใครเคี้ยว น่ากลัวอยู่
แต่ว่าตัดไปตอนที่ซีโอไปรับอีกคน มันจะไปตอนไหน
ตอนนี้เราอยู่จีระนะครับแต่วันนี้ไม่ค่อยมีของ ว่าจะไปสุดนู่นเลยตรงที่ปั่นจักรยานนะ มาครับเราต้อง
ไปเถอะ
ไปหาของกินนี่เสื้อผ้าเต็มเลยครับเสื้อผ้าเต็มเลย
อะไรนะ ผู้จัดการ
เขาเป็นในนั่น ผู้จัดการแล้วก็เป็นกรรมการ ตัดสินที่อะไรอย่างลืมละ มึงดูซีโอเราพามาทำอะไรเนี่ย
พาสับล้าเนี่ยเขาน่าจะสับเลยเซฟอ่ะยืนเดินไฟหลังอ่ะ
ยืน กูไม่น่าใช่เซฟเสื้อขนาดนั้นเลย
ไอเซฟมันผมยาวเลยจังวะ
เดี๋ยวบอกเซฟกันถึงแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เซฟคนลักพาตัวไปแล้วเนี่ย
ตัวจากเด็ก
เฮ้ยออดี้
โอ้ย
ครับรถ
โอ้ย ส่องพระ
คน
เดี๋ยวบอกก่อน ถึงแล้ว
ชุดเล่นสงกรานต์ รองเท้านี่ เอชเบล นี่ที่รองเท้าแบบ
ขี้เกียจไปละ ขอบคุณค่ะ
ชุดแก๊ง ชุดแก๊ง ชุดแก๊ง
พอเจอแล้วเราถ่ายให้มาดูแล้ว
โอเค
เรานัดเจอตรงนี้มาตรงไอ้ที่หน้ารถไฟอ่ะ
ตรงไหน
ตรงหน้าวงไม่วงเวียนอ่ะวงเวียน
ไกลไหม
อ๋อโรงเรียนก็ตรง
ตรงวงเวียนนะ
เดินเดินพอดี
อืม
เจอ เจอตรงวงเวียน
รองเท้าละลาย
เจอตรงวงเวียน
มันมีหอเหล็กเลย
แล้วกูถ่ายอะไรกูถ่ายแต่ตรงนี้ถ่ายแต่อก
ต้องหาแลนด์มาร์คเจเว้ย
เนี่ยมันเดินแค่นี้แหละมึงว่าเซฟมันอยู่ตรงไหน
อยู่นู่น
ไม่อยู่นู่น
เพราะว่ามันสับราวอยู่ตรงนู้น
วันนี้ก็เป็นวันแบบธรรมดาของเลยไม่เยอะ แล้วเป็นวันหยุด
โหต้องเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์น่ะ
เออ
ของเพียบ แต่ว่ามันเป็นเทศกาลด้วย
คนเขาไปขายที่อื่นกัน
ใช่เขาไปขายที่อื่นแล้วก็ไปกลับไปหา
เออ
ลูกหลานนะ เราทำป้ายไหม เทป โหมีเทป นี่ โคตรท่วมอ่ะวัยรุ่นขยี้ร้าน
เนี่ยน่ะ
ท่วมครับ
คนเขาตามหาบ้านกูก็มี
แลนด์เลยเว้ยเสื้อตัวละพันเลย
เขาเติม
ไอโฟน
หมายนี่ไงโทรศัพท์
อะไรได้โฟนอุ้ยแวนป่าวะ
โทรศัพท์รุ่นลูฟี่
โอ้ยมึงต้องยืนนิ่งนะเว้ยกูจะบอกให้
อ๋อ
มึงกูเดินก่อนทางไม่เยอะ
เคารพธงชาติ ไม่ต้องรอเพลงขึ้นก่อน
ต้องรอเพลงขึ้นเลย
รอ
เดอะสโตน
คนแพ้ปาเก
เดินผักเจอ ใครมีพระใครมี
ตอน
จอดหมดงง
สนับสนุนให้คนไทยยืนตรงเคารพธงชาติ เป็น
เดี๋ยววันนึงเห็นตัวอ้วนๆใส่เสื้อสีขาวเดินมา
อันนั้นลูกครึ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอิร์ธบอกเดอะสโตนคนแท้พาเก๋เหี้ยแล้วเดินผ่านร้านเขา
หาพระดิสมมติได้พระหลักล้านทำไง
เออหลักล้านร้อยล้านอ่ะ
เขามา เขามาขอซื้อไปทั่ว
แล้วไปขายแล้วไปขอซื้อแต่กูจะโดน
เราก็จะได้ คนเกพระจริง
รีบไปเลยเนี่ยเดี๋ยวกูโดนเขาเล่น กูพูดไปเมื่อกี้
เหี้ยเซฟอยู่ไหนเนี่ย
นัดเจอวงเวียน แล้วเราวงเวียน
เดี๋ยวกูไปเต้นข้างโรงเรียน
มันเต้นท่าวงเวียนใหญ่อยู่ใช่ไหม
เล่นท่าวงเวียนใหญ่รออยู่
ไอโฟน รถสถานี รอบ8 โมง
ของกินมันอยู่ฝั่งโซนด้านหน้านะครับอันนี้มันโซนหน้า
ใช่ของกินเนี่ยของอันนี้มันของเดิน
เดี๋ยวไปซื้อปลาต้องโกกิน แบบตอนเช้า ฝ่ายบ้านมีที่สระผมไหมล่ะ
มีท่วมอีกแล้วนะครับ
หลุย
อยู่ท่วมอีกแล้วนะครับ
หลุยวิตตอง หรือวิตอง
ท่วมครับท่วมวันนี้
ก็
อะไรนะครับ
มือนี้ พิกัดต้องเปิดพิกัดด้วยนะ พิกัดรถไฟ
พิกัดกีฬานะครับใครอยากได้มาเลยครับ
จิระ สุดท้าย ส่วนนี้ยังไม่มีการปิดขาย
ตอนนี้ไม่มีการติด
อุ้ย ตกใจหมด นี่ก็ต่างปิดใจมา
มีใครบ้างครับนายบอล
มันไม่ต้องใส่รหัส
ใครวาบาซิลอ่ะ
เดียวสนใจอยู่
ลากยาวเลยนะคลิปมัน
ลากยาวเลย
แล้วใครตัด
มึงไง
กูแล้ว
ซีโอ คนตัดต่อตัดเก่ง
กูจะบอกให้ไอ้เหี้ยร้านเมื่อกี้อย่าผมกันเดี๋ยวเขาดราม่า
ทำไม
ร้านเมื่อกี้กูซื้อสายชาร์จไปแม่งชาร์จไม่ได้ไอ้เหี้ย สายฟ้าน่ะกูทิ้งอยู่บนพื้นน่ะ
ที่มึงบอกงูอ่ะ
งู
ไอ้เหี้ยแม่งกูซื้อสายซื้อไปตั้ง60 บาท
อุ้ยพระแท้พระแท้
พาปานิพาแท้ครับ
องค์นี้แท้
คนองค์นี้กี่ล้าน
1 ล้านนะครับองค์นี้
เฮ้ย
บาปเลยบาป
บาปมันบาป เฮ้ยเจ๊มันอยู่ไหน
มันเป็นภาพวงเวียนอยู่
มึงบอก
นี่ไงมันยืนอยู่นั่นอ่ะ ยืนอยู่กับพ่อมันอ่ะเสื้อดำอ่ะ
นั่นไง
เสื้อดำ
แล้วก็ยืนรอกับพ่อนะหาไหว้แล้ว
เอาพ่อไปขึ้นรถไฟต่อ
พ่อขึ้นรถไฟแล้ว
มีลาบนะ
แล้วก็ไม่เดินมานะแล้วก็ลำ
มีลาบมีลาบน่ากิน ลาบร้านนู้น
ครับวงเวียนของอยู่วงสอง
มันไม่ใช่ชาววง
ไปมวกเหล็กเหรอ
ได้ร้านนะ
มวกเล็ก
คือสภาปะ
วันนี้ท่วมนะเจอเสื้อหรือตอง ท่วมนะ
มีอะไรเดินไหม ครับมึงได้เดินยังเดินแล้ว ของน้อยเนาะ
เอาสุขุมมา
กูท่วมแล้ววะน่ะกูท่วมแล้ว
กูเจอหลุยกับอะไรวะ
กูเจอเสื้อหลุยส์วิตตอง
ขยี้ไป
หลุยส์วิตตอง
โคตรม่วง
เอาตอนนี้เลยเหรอ คอยเอาที่บ้านในป่าก็ได้นะ
มึงจะไปเอากันที่บ้านเลยเหรอ
พ่อมึงไปไหนเนี่ย
เนี่ยไปแล้วกลับก็
เอานั่งรถไฟกลับ
นั่งรถไฟไปเหรอ
คือรถไฟทอ
นั่งแล้วจะนั่งรถไฟกลับแล้วเหรอ
ไม่ใช่ ถ้าบ้านในเซฟอาจจะไปฝั่งนู้น
อ้าวมาหาของกินดิ
เดี๋ยวให้คุณเอิร์ธหาของกินต่อครับ
เราไปหาของกิน
ให้เอิร์ธรีวิวของกิน ฟิงนี่ข่าวท่ามาแล้ว
วิ่ง วิ่ง
นี่
เฮ้ย ต้องมีไอ้ปั้น
ว่าจะไปหากิน ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายทิ้งไว้ก่อน
เฮ้ยใครจะไปล่ะถ่ายแล้วเลยเอาเลย
แค่นี้ก็เดินไปก็ได้
ไปแม่งสี่คนเลย
แค่นี้ก็เดินไปก็ได้เนี่ย
ไป
เดินใกล้
อยากเดินไป
พัดลมก่อนพัดลมก่อนเฮ้ยถ่ายที่อะไรหูกู แล้วก็เอารูปหูกูลง
เราต้องไปเปิดหน้าบ้านเลย
แล้วกระเป๋าตังค์ไปกันยังอ่ะ
นี่เด็กของ
ปั้นออกกันหน่อย ออกที่อะไรกูมี300มึงเอากระเป๋าตังค์มา ไอ้เหี้ยเอ้ย 300มึงอ่ะ เป๋ากลัว นี่ไง ใส่ให้ โอ้ยเขาไม่ยอมออกกล้องมา มาจัดให้ก่อน มึงมันเหี้ยอะไรวะ ไปทำมา
ประตู เดินมาดูมึงจอบทำไมเขากำลังอัดเพลงอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ เขามีสตูดิโออัด
ตื้อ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 อะไรไหม
ปล่อยไปทำไมข้าวมึงก็มี แกงก็มี
แกงเลียง
เราจะขับรถ
มันอยู่ไหน
ไม่ไกลหรอกจะเดินไปก็ได้ปะ
เปิดประตูก่อน ประตูนี่เป็นอะไรนี่มึงเหรอ
รีบๆออกมาเถอะ มึงว่า30 ตัวไล่เราไหม
ไม่ไล่หรอก ประตู น่ามีตัวนึงอยู่ ตัวนึงอยู่
แล้วกูถือกุญแจรถมา
มึงถ่ายไปอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวจะไปใส่ตำบีเอาไง
เรากำลังไปเอาข้าว ถามว่าทำไมถึงไม่ขับรถประหยัดน้ำมัน ไม่ผมอยากให้
แต่กูถือกุญแจรถมา
เขาเรียกว่าอะไรนะเก็บบรรยากาศ เพราะว่าผมบอกตั้งแต่ข้างต้นไปแล้วว่า เราจะตั้งใจถ่ายที่ดีที่สุด ถ้ากูล่วงท่อไปใครจะเอากูลงเอาขึ้น
ใครจะเอาลง
เต็ม เต็มเหรอ ล่วงเต็ม กูอันตราย
มันก็ได้คอนเทนต์แล้วไงเดี๋ยวปั้นขอบขอบ
เดี๋ยวเราจะจ่ายตังค์กันก่อนนะครับ
ครับตอนนี้เราได้ข้าวแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่เอากล้องหลังแล้วนะกลัวตัวเองไม่ได้ออกกล้อง
มันเห็นทางเยอะแล้วไงเราต้องถ่ายหน้าแล้ว
อ่ะมันก็ถ่ายวอล์กเดินไปเลยอ่ะ
นี่นะครับเราเดิน
ไม่ในอ่านก็ถ่ายอย่างนี้
มาถ่ายอย่างเงี้ย มาครับพี่น้อง
แคมปิ้งเนี่ย
อยากกินโต
วันนี้เราก็จะเดิน ให้เล่นสงกรานต์นะครับ
นกตัวนั้นกินได้ไหม
เนี่ย นกตัวนั้นกินได้บ่ครับ
ขอให้คนดังด้วยดิ
คนนั่งนะครับคนนั่ง มันดูว่าเราเดินเราจะมีรถเฉียวบ่ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอ
โอ้ยมือถือตก ยาวอยู่แต่มันตัดจบเหมือนกัน อ๋อตอนนี้
นะครับ
เรา
ไปเล่นสงกรานต์เฮ้ย
เล่นสงกรานต์เฮ้ย
รถกูมาแล้ว
มึงรีบเหรอมึงรีบเหรอ
กี่โมงอ่ะโอ้
เพิ่งบ่ายเฮีย บ่ายสอง ซีโอครับพูดกับกล้องหน่อย
นี่นะครับเราเล่นสงกรานต์เสร็จแล้วนะครับ นี่ดูเนี่ยป๊อป
ขี้นกไอ้เหี้ย
กินนก
คลิปโง่ตั้งใจถ่าย
เป็น สงกรานต์ที่สนุกมากครับตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านแล้ว
มาอยู่ที่เดอะมอลล์แล้วเราไปเดินห้าง
นี่มา คลิปนี้ ตั้งใจถ่ายกันมากครับ ไว้เจอกัน EP หน้าครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดการติดตาม ไม่พลาดคลิปของเรา
ฉันรอเธอมานานแล้ว
หล่อ หล่อเว้ย
ในวันที่ฉันเฝ้ารอ
เท่าไหร่ละ 40 วิเอาแค่นี้แหละบ๊ายบาย
ความรักจากคนไม่ใช่